เมื่อประกาศเป็นผู้ให้ใจก็สุข คอยปลอบปลุกกมลดลเฉิดฉัน ทั้งข้าวของน้ำใจให้แบ่งปัน สุขนิรันดร์ทั้งสองต้องการทำ ให้ด้วยใจใสสุดประดุจทิพย์ แม้น้อยนิดหยิบยื่นชื่นชมเช้าค่ำ คนคอยรับสมหวังรอขอจดจำ คนให้นำสุขใจดุจได้ทอง มาแบ่งปันกันไปให้ท่วนทั่ว จิตเร้ารัวสุขสันต์อันใสผ่อง หนึ่งได้รับหนึ่งให้ในทำนอง ดูสอดคล้องผลเอื้อเพื่อปวงชน การให้รับนับว่าดีมีคำกล่าว ช่างยืดยาวสมเจตเหตุและผล สละนิดได้รับหน่อยบ่อยเสียจน ไทยทุกคนมีเมตตาค่าคงดี สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในวันนี้เรามีนิทานเรื่องขอทานกับพระพุทธเจ้า ข้อคิดวิธีดับจนพ้นกรรม มาให้ทุกท่านได้สดับรับฟังกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ หากเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเป็นผู้ให้ เราจะได้ทุกสิ่ง บางครั้งเราจะรู้สึกว่าปัญหาของเราช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน แต่พอเราพบปัญหาของคนอื่นบ้าง เราจะรู้ว่าปัญหาเขาหนักกว่าเราเสียอีก ถ้าเราเรียนรู้การเป็นผู้ให้ เราจะได้ทุกสิ่ง มีนิทานเรื่องหนึ่งที่โด่งดัง คือนิทานเรื่องขอทานกับพระพุทธเจ้า มีขอทานคนหนึ่ง เขาพยายามที่จะเก็บรวบรวมเสบียง แต่ว่าเสบียงของเขาหายไปทุกๆวัน ก็มีหนูตัวหนึ่ง เขาก็จับได้ว่า หนูตัวนั้นมาขโมยข้าว เขาก็เลยถามหนูตัวนั้นว่า ทำไมเจ้าต้องมาขโมยข้าวของของข้า ทั้งๆที่บ้านเศรษฐีมีตั้งเยอะตั้งแยะ หนูก็เลยตอบว่ามันเป็นชะตาชีวิตของเจ้า ชายผู้นั้นเลยถามหนูว่า ทำยังไงเขาถึงจะรวยได้ ถ้าเจ้าอยากรู้ เจ้าก็ลองไปถามพระพุทธเจ้าดูสิ หลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจออกเดินทาง ระหว่างเดินทาง เขาได้พบเศรษฐีที่มีลูกสาวพูดไม่ได้ เฒ่าผู้บำเพ็ญฌานถึง500 ปี แต่ไม่เป็นมังกรสักที พบผู้เฒ่าผู้บำเพ็ญฌานถึง500 ปี ทำไมยังขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ทั้งสามได้ฝากคำถามไปถึงพระพุทธเจ้าด้วย เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นเดินทางต่อไปก็ได้พบกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกกับขอทานว่า สามารถถามได้แค่3คำถาม ขอทานรู้สึกตกใจ เพราะเขามีคำถาม4คำถาม เขาจึงค่อยๆพิจารณาเลือกที่จะถามคำถาม ที่ทั้งสามฝากมาถามพระพุทธเจ้า ส่วนเขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะกลับไปขอทานเหมือนเดิม เขาถามคำถามแรก พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ถ้าเต่าไม่ยอมสละกระดอง มันจะไม่สามารถเป็นมังกรได้ คำตอบที่สองของท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่าเอาแต่ถือไม้เท้า ไม่ยอมวาง ทำให้เขาไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ คำถามที่สาม หญิงสาวผู้นั้น ถ้าหากนางได้พบชายที่เป็นเนื้อคู่ของนาง นางจะสามารถพูดได้ แล้วชายคนนั้นก็กราบลาพระพุทธเจ้า แล้วเขาก็คิดในใจว่าเขาจะกลับไปขอทานเหมือนเดิม แต่เขาสามารถแก้ปัญหาให้กับคน3คนได้ หลังจากนั้นชายผู้นั้นก็เดินทางกลับ แล้วพบกับเต่า ก็บอกกับเต่าว่าให้ท่านสละกระดอง แล้วท่านจะกลายเป็นมังกร เต่าก็สละกระดอง ในกระดองนั้นมีไข่มุก เต่าก็ยกให้ บอกว่าข้าไม่ได้ใช้แล้ว เพราะข้าเป็นมังกรแล้ว ชายผู้นั้นกลายเป็นเศรษฐี มีไข่มุกจากกระดองเต่าที่มีค่ามหาศาล เขาเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับผู้เฒ่า แล้วเขาก็บอกว่า ให้ท่านวางไม้เท้านั้นซะ เพราะไม้เท้ามันจะทำให้ท่านขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ชายผู้นั้นก็ตัดสินใจละไม้เท้า โดยการมอบไม้เท้า ให้กับขอทานผู้นั้น ชายผู้นั้นกลายเป็นคนที่มีทั้งไม้เท้าและมีทั้งไข่มุก เขากลายเป็นเศรษฐีและกลายเป็นคนที่มีอำนาจ เมื่อเขากลับไป เขาได้พบกับหญิงสาว หญิงสาวไปยืนชะเง้อรอเขาที่หน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนว่า ขอทานผู้นั้นมาแล้ว พ่อกับแม่ของนางดีใจที่นางพูดได้ ขอทานผู้นั้นจึงไปบอกเศรษฐีว่า เมื่อนางเจอกับชายที่เป็นที่รักและเนื้อคู่ของนาง นางจะสามารถพูดได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าหากเราจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรา เริ่มจากการเป็นผู้ให้ บางครั้งเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง เราจะคิดว่าปัญหาของเรานั้นยิ่งใหญ่และหนักหนา แต่เมื่อไรที่เราเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ให้และเสียสละ เราจะได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง แม้กระทั่งอำนาจ และความรักที่แท้จริง ความจนความรวยในพระพุทธศาสนา หนึ่งในความยากลำบากที่น่ากลัวที่สุด ในการดำเนินชีวิตของคนในระหว่างที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ก็คือความยากจน เพราะว่าความยากจน เป็นสิ่งที่บีบคั้นให้เกิดปัญหาอีกหลายอย่างขึ้นในโลก ความยากจนเป็นความลำบากทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัสที่เกิดจากการไม่มีทรัพย์ บางคนถูกความยากจนบีบคั้นอย่างหนัก เพื่อให้ได้ทรัพย์มาใช้เลี้ยงชีวิตของตนและคนในครอบครัวให้ผ่านไปในแต่ละมื้อ แม้ต้องยอมตนเป็นคนรับใช้ผู้อื่นก็ยินยอม คนจนต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกาย และน้ำตาจากความเจ็บช้ำน้ำใจเพื่อแลกกับปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีวิต บางคนยอมเสี่ยงชีวิตทำงานหนักทั้งที่ยังป่วย บางคนยอมขายอวัยวะเพื่อแลกกับเงินมาซื้อข้าวกิน ชีวิตของคนจนจึงเป็นชีวิตที่ต้องทนกับความร้อนและความหนาวของสภาพดินฟ้าอากาศให้ได้ ทนความยากลำบากให้ได้ ถ้าทนไม่ได้ บางคนถึงกับต้องอดตาย นี่คือสภาพของคนจนที่ไม่มีวันบรรยายได้หมดสิ้น พอๆกับเสียงร่ำไห้ของคนยากจนที่ไม่เคยเว้นวรรคแม้แต่นาทีเดียวในโลกนี้ ด้วยเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ทรงปรารถนาให้ใครเกิดมาเป็นคนยากจน พระองค์ทรงต้องการให้มนุษย์หรือฝังความจนออกไปจากชีวิตให้หมดสิ้น และทรงชี้โทษของความจนไว้ต่างๆนานารวมทั้งทรงพรรณนา ถึงคุณของการแก้ปัญหาความยากจน อย่างถูกหลักวิชาไว้มากมาย ซึ่งหากกล่าวโดยย่อมี3ประการดังนี้ 1. พระพุทธองค์ทรงตำหนิความยากจนไว้ในอินสูตร 2. พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความยากจนบีบคั้นให้มนุษย์ทำความชั่วได้ง่าย 3. พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความรวยเป็นคุณูปการให้สร้างบุญได้ง่าย โดยสามารถอธิบายรายละเอียดแต่ละหัวข้อได้ดังนี้ 1. พระพุทธองค์ทรงตำหนิความยากจนไว้ในอินสูตร ในเรื่องการสร้างตัวสร้างฐานะของชาวพุทธนั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามชาวพุทธรวย ในทางตรงข้าม พระองค์ทรงห้ามชาวพุทธยอมแพ้ต่อความยากจน โดยถึงกับทรงแจกแจงความทุกข์ของคนจนอย่างหมดเปลือก เพื่อให้ชาวพุทธเห็นโทษภัยของความยากจน ใครอยู่ในวัยที่กำลังสร้างตัว สร้างฐานะจะได้ไม่เกียจคร้าน ส่วนผู้ที่ตั้งหลักฐานได้แล้ว จะได้ไม่ประมาทในการสร้างบุญ ดังปรากฏอยู่ในอินสูตร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงความจนไว้ว่า ความเป็นคนจนเป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก และทรงอธิบายไว้ดังนี้ 1. ความจนเป็นทุกข์ของคนในโลกที่ยังครองเรือนอยู่ 2. คนจนเข็นใจยากไร้ย่อมกู้หนี้แม้การกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก 3. ครั้นกู้หนี้แล้วก็ย่อมต้องใช้ดอกเบี้ย แม้การต้องใช้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ในโลก 4. คนจนเข็นใจยากไร้ครั้นใช้ดอกเบี้ยแล้ว ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนดเวลาพวกเจ้าหนี้ย่อมตามทวงเขาแม้การถูกตามทวงหนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก 5. คนจนเข็นใจยากไร้เมื่อถูกเจ้าหนี้ทวงแล้วยังไม่มีให้ พวกเจ้าหนี้ก็เลยติดตามแม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ในโลก 6. คนจนเข็นใจยากไร้ถูกเจ้าหนี้ติดตามทันยังไม่ทันจะให้ พวกเจ้าหนี้ก็จับเขามาจองจำเสียแล้วแม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ในโลก การที่พระองค์ทรงกล่าวเช่นนี้เพราะต้องการเตือนสติให้ชาวพุทธทั้งหลายไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต คือ 1. ให้กลัวความจน 2. ให้ตั้งใจกำจัดความยากจนอย่างถูกวิธี 3. ให้ป้องกันความยากจนข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้น เมื่อชาวพุทธมีสติระลึกนึกถึงอันตรายของความยากจนอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ประมาทเอาแต่ขยันหาทรัพย์อย่างเดียว แต่ต้องสร้างตัวสร้างฐานะเป็นจนกระทั่งรวยทรัพย์และขยันทำบุญเป็นจนกระทั่งบรรลุธรรม ใครก็ตามที่ดำเนินตามหลักวิชานี้ย่อมได้หลักประกันว่านับแต่นี้ไปตราบใดยังต้องเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดในวัฏสงสารแม้ยังไม่อาจกำจัดกิเลสจนกระทั่งบรรลุธรรมเข้าพระนิพพานแต่ก็จะไม่ตกระกำลำบากไม่ต้องพบกับความยากจนอีกต่อไปอย่างแน่นอน 2. พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าความยากจนบีบคั้นให้มนุษย์ทำความชั่วได้ง่าย ชีวิตอยู่ได้ด้วยการใช้ปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงแต่เพราะความยากจนจึงทำให้มีชีวิตลำเค็ญ เกิดความขัดสนในการแสวงหาปัจจัยสี่ความหิวและความกลัวตายจึงบีบคั้นให้จิตใจตกอยู่ในอำนาจความชั่วได้ง่าย เป็นเหตุให้แสวงหาทรัพย์โดยไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดีแม้ต้องปล้นจี้ฆ่าลักขโมยขายตัวต้มตุ๋นหลอกลวงค้าของผิดกฎหมายค้ายาเสพติดหรืออื่นๆเพื่อให้ได้ทรัพย์มาก็ทำได้โดยไม่รู้สึกละอาย ผลสุดท้ายกลายเป็นคนมีนิสัยใจบาปหยาบช้าเพราะทนการบีบคั้นจากความยากจนไม่ไหว โดยสรุป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า คนจนจะพ้นจากความยากจนได้ ต้องอดทนต่อความยากจนในปัจจุบัน และต้องเอาชนะความตระหนี่ ด้วยการหมั่นสั่งสมบุญกุศลไว้ล่วงหน้า อย่าได้ขาดแม้แต่วันเดียว ดังคำสอนของพระองค์ ที่ปรากฏอยู่ในพิลาระโกสิยชาดก ว่า คนตระหนี่กลัวจน จึงให้ทานไม่ได้ ความตระหนี่นั้น จึงเป็นภัยสำหรับคนที่ไม่ได้ให้ดังนั้น พึงกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ครอบงำมลทินใจเสีย แล้วให้ทานกันเถิด เพราะว่าในภพชาติหน้า บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะพ้นความจนได้นั้น จะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่า 1. คนยากจน คือคนขาดแคลนทรัพย์ เพราะความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มีความประมาท ไม่ทำบุญไว้ในอดีต จึงทำให้ต้องมาเกิดเป็นคนยากจนในปัจจุบัน 2. คนยากจน คือคนที่มีทรัพย์ แต่ต้องไปเกิดเป็นคนยากจน เพราะความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มีความประมาท ไม่ทำบุญไว้ในปัจจุบัน จึงต้องไปเกิดเป็นคนยากจนในอนาคต 3. คนจนยาก คือคนที่ยากจะพบกับความจน เพราะไม่มีความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ ไม่ประมาท หมั่นสั่งสมบุญล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปัจจุบัน ย่อมจะได้ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต 3. พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความรวยเป็นคุณูปการให้สร้างบุญได้ง่าย ความรวยหมายถึงการมีทรัพย์ ความรวยแบ่งเป็นสองประเภท คือ 1. ความรวยทางโลก เรียกว่าโลกียทรัพย์ คือการมีทรัพย์สินเงินทอง สมบัติพัสถานมากมาย และมีความสามารถใช้จ่ายทรัพย์นั้นได้อย่างมีความสุข 2. ความรวยทางธรรม เรียกว่าอริยทรัพย์ มี7ประการ ได้แก่ ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตะ จาคะ ปัญญา ความรวยจึงไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่อย่างใด แต่เป็นความสุข ความปลื้มใจ เป็นลาภอันประเสริฐ ผู้ที่ปรารถนาความรวย สมควรที่จะวางเป้าหมายไว้ ที่การแสวงหา ทั้งโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์มาไว้เป็นของตน ในทางพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ความรวยหรือทรัพย์ที่ตนมีนั้น มีไว้เพื่อประโยชน์แก่บุคคลต่างๆ คือ 1. เพื่อเลี้ยงตนให้เป็นสุข 2. เพื่อเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุข 3. เพื่อเลี้ยงบุตรภรรยา คนใช้ และบริวารให้เป็นสุข 4. เพื่อเลี้ยงมิตร และอมาตย์ให้เป็นสุข 5. เพื่อบำเพ็ญทักษิณาทาน ในสมณพราหมณ์ ซึ่งหมายความว่าเรายิ่งมีทรัพย์มากเท่าไร เรายิ่งสามารถใช้ทรัพย์ทำประโยชน์ทั้ง5ประการนี้ได้มากเท่านั้น ผลที่ได้จากการใช้ทรัพย์เช่นนี้ ย่อมทำให้เราได้ผลบุญมากไปด้วย ดังนั้นกล่าวโดยสรุปแล้ว พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนจน แต่สอนให้คนรู้จักตั้งตน ตั้งฐานะให้รวยอย่างสุจริต อันเป็นการทำประโยชน์ในชาตินี้ให้สมบูรณ์ และเมื่อรวยแล้วก็ควรรวยอย่างมีเป้าหมาย คือนำทรัพย์ไปสร้างบุญต่อ เพื่อสร้างประโยชน์ในภพหน้าให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันจะเป็นโอกาสให้เราได้เดินไปสู่เป้าหมาย คือการบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด